กรมอุตุเตือนวันนี้หนักแน่เตือน 49 จังหวัดเตรียมรับมือ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ 10 กันยายน 2563 มากันในช่วงนายเอกพยากรณ์อากาศนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ประกาศเตือน 46 จังหวัดให้เตรียมรับมือนะครับเนื่องด้วยวันที่ 10 กันยายนนี้นะครับกรมอุตุได้เผยอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับจะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องนะครับและมีฝนตกหนักเนี่ยในบางแห่งนะครับในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่ดังกล่าวของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ด้านฝุ่นละอองขนาดเล็ก เนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องดังนั้นสภาพอากาศไม่เอื้อต่อการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควัน อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ไปจนถึง 6 นาฬิกาของวันที่ 11 กันยายนนี้นะครับสำหรับภาคเหนือนะครับภาคเหนือจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยา น่าน และแพร่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมานะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปต่อกันที่ภาคกลางนะครับ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัด นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ไปต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1 ถึง 2 เมตรนะครับ ก็ฝากเตือนให้ระวังอันตรายกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับ ไปต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ถือว่ามีฝนตกมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ถือว่าคลื่นลมแรงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ไปต่อกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ หากต้องเดินทางในช่วงที่มีฝนตกนะครับ ก็โปรดเดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเอาไว้ด้วยนะครับ และก็ต้องขอฝากเตือนพี่น้องไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับ พายุไห่เฉินนะครับ ก็ กำลังถล่มกันอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้านายเอกมีความคืบหน้าอย่างไรในเรื่องนี้นะครับ ก็จะมานำเสนอให้กับพี่น้องนะครับ ได้ติดตามรับชมรับฟังความเคลื่อนไหวของพยากรณ์อากาศในทุกๆวันเลยนะครับ ฝากกดติดตามเอาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวจบข่าวสารนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ